เอา นะคันนี้ปิดตำนาน ไพบูลย์ สุจิรินทร์ นะ ปิดตำนานแล้วครับโอ้โห สวยๆนะสวยๆเลยฝั่งนี้นะครับ ก็ปิดตำนานไปเรียบร้อย นะมาดูกันนะครับคันนี้มี อันไหนพอเอาเป็น เอาไปแต่งนะของกระกระจอกนะแต่ยางขายไปแล้วสามเส้นนะครับยางสวยๆเลย นะลูกค้ายังไม่ออกไปเลยนะฮะมาจำไว้แล้ว นี่นี่นี่โอ้โหสีฝั่งนี้สวยนะ รถคันนี้คือเดิมทีอยู่สุรินทร์ นะฮะมาอยู่ที่ศรีสะเกษไปซื้อต่อเขามา คันนี้ก็ ติดไปแล้วอ่ะมียางเส้นนี้นะครับ ขายแล้วคู่หน้าแล้วก็ข้างหลังนะเส้นหนึ่ง แล้วก็ อ่าจะมี อีกสามเส้นนะครับที่ยังยังอยู่ นะ เนี่ย ยางสวยๆเลยครับ ฝั่งนี้สีสวยมากเลย นะไม่มีแตกเลยครับ เนี่ย แต่ฝั่งโน้นเนี่ย แตกเยอะแล้วแล้วก็ผุแล้วนะ เหมือนเขาทำสีมาแล้วก็แปลง มานะไฟท้ายครับมา มาเอานะฮะนี่สเกิร์ตหลัง นี่ไฟท้าย แล้วก็นี่นี่นี่มันจะมีตัวแต่งนี่ครับ นี่เอาไหมนี่มีหน้าหลังเลยนะนี่ อะไรอะไรเขาเรียกอะไรนะนี่นี่ เป็นขอบขอบเลดเลยนี่ นะตัวนี้นะใครหาอยู่มีคู่หนึ่งเลย นะฮะมีคู่หนึ่งเลยของป้าย ป้ายใหญ่เลยรถบรรทุกใหญ่เลยนะฮะ นี่แล้วก็นี่ตัวนี้โอ้โหของแต่งนะ ของแต่งเป็นยังไงบ้างนี่ท้าย เนี่ยท้ายเป็นอย่างนี้ นะฮะ เป็นเลดนะครับเป็นชุบเลดนะ น่าจะเป็นเลดไม่แท้หรอกนะฮะแต่เป็นชุบเลดมาแล้วชุบโครเมียมมาแล้วนะ ท่อยาวๆเลยท่อเลดนะ ถึงท่อ ถึงเฟืองท้ายนะฮะเฟืองท้ายแล้วก็มานี่นะ ของแต่ง นี่ครับฝั่งนี้จะสีแตก นะฮะยางเหลือสามเส้นนะฮะเหลือคู่หลังข้างขวา หนึ่งเส้นแล้วก็ข้างซ้ายอีกสามนะฮะเฟืองท้ายเป็น แซด เอ็ม นะ นี่ ของแต่งเยอะอยู่ครับ นะฮะ สวยกว่านี้ก็ตัดมาแล้วนะโอ้ของของแต่งของเล่นเยอะอยู่ นะนี่ข้างหน้ามันจะเป็นจะมีที่เสียบทูบด้วยข้างหน้า นี่มิชลิน มิชลินน้อยคู่หนึ่งเลย นะที่มาดูตัวนี้ครับ อินเตอร์เนี่ยอย่างอันนี้ไม่ใช่หม้อน้ำนะเห็นยาวๆใหญ่ๆอย่างนี้นะ เป็นอินเตอร์นะเนี่ย ไม่ใช่หม้อน้ำนะอินเตอร์ยังใหญ่เลยเครื่อง พี อี นะฮะเทอร์โบอินเตอร์ เครื่องเนี่ยอย่างดีเลยล่ะเครื่อง กระจกนี่ไม่มีแตกเลยครับ ทั้งข้างบนและข้างล่าง ภาษียังไม่ขาด มาหน้าฝนแล้วนี่ใครหาอยู่นี่ ยังดีๆอยู่เลยนี่ นะฮะ การปัดน้ำฝนคู่ อันนี้ยังสวยอยู่นี่ ขาวๆอยู่ อันนี้ ที่จับนะฮะราวประตู แล้วก็ราวบันได นี่ เป็นชุบโครเมียมหมดสวยอยู่นะครับโอ้ของแต่งเยอะอยู่ครับคันนี้รถที่สวยอยู่ยังไม่ใหม่อยู่นะภายในก็ยังไม่ใหม่อยู่ นะฮะแต่เป็นเครื่องหน้าครับ นะครับราว โอ้โห เนี่ย ถ้ามาเนี่ยเขาไม่ขันนะเนี่ยเขาใช้แก๊สตัดเอาเลยนะ ราวรถบัสเนี่ยทำไปสั่งทำ ร้าน มุ้งลวดร้านเอพวกทำสเตนเลสเนี่ยแพงอยู่นะครับนี่ นี่ฮะนี่ วงไลฮีโน่ของโปรเฟียแล้วมั้งเนี่ย โอ้มิกครับ มาเด้อมาเด้อมาใครหาอยู่ นะเครื่องนี่อย่างดีเลยนะเครื่องนี่ อย่างดีตาช้างเลยเครื่อง เนี่ย เครื่อง เสียงเงียบกิ๊บเลย นี่ถังหม้อน้ำอยู่นี่ นี่ฮะเรือนมงเรือนไม้ เครื่องเสียงเขาก็ถอดออกไปส่วนหนึ่งละ นะเบาะเครื่องฉีกหมดเลย โอ้ยไม่ทันแล้วครับ เนี่ยฉีกหมดละ พัดลมมาเด้อมาเด้อพัดลม นี่ผ้าม่านก็ยังสวยๆอยู่ โอ้เสียดายจริงๆคันนี้ครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับไม่เอาคืนไม่ทันแล้วนี่ผ้าม่านก็ยังสวยๆอยู่นี่ เขียวๆนี่สั่งตัดใหม่นี่ เวลาทำเนี่ยสั่งทำนี่โคตรแพงเลยของ เวลาขาย อ่าเศษเหล็กเนี่ยโคตรถูกเลย เวลาขายโคตรถูกเลยเวลาไปซื้อโคตรแพงนะ ใครเป็นบ้างนะครับไม่บอกก็ยังดีๆโอ้ย ไม่ได้เก็บไว้เลยฉีกอย่างเดียวเลยนะฮะ ทำไมถึงฉีกก่อนตัดนะเพราะว่าเก็บไว้แล้วนะฮะ เผื่อคนจะมาถามเนี่ยฝนตกฝนอะไรพังหมดเลย นะ สวยแล้วก็เป็นเป็นแบบเป็นไปวางไว้เป็นขยะเฉยก็เลย อ่าฉีกเลยนะครับ อ๋อปิดตำนานไว้คันนี้นะครับไม่ต้องพูดปั้มพำเพลง ตัดก็ตัดครับ ไปหาอะไรอยู่ก็มาดูเครื่อง พี อี เกียร์ตารางนะดูดี เครื่องเกียร์ดู สวยนะฮะเครื่องดีเลย ผมไปซื้อกับมือคันนี้ นี่สีชมพูอำแต้มเลย เออโอ้ย กระจกนี่ เวลาไปซื้อเขาสั่งเขามาติดใหม่นะ แพงนี่ บานละหมื่น กว่าบาทนะฮะ มีเบาะเล็กด้วย นี่ นี่ เบาะวันนี้เบาะเสริมอย่างเงี้ยดีนะนี่ เนี่ยเบาะอย่างเงี้ย ปรับได้เนี่ย เบาะเสริมสำหรับ อ่าสมัยก่อนก็จะเขาเรียกแอดรถ อ๋อก็ ตัดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ใครหาอะไรอยู่ก็ลองเข้ามาดูนะครับสำหรับรถไพบูลย์ อันนี้ มาช้ากว่านี้ก็ ทุบหมดแหละนะครับ ตราไฟ นี่กระจังหน้าเนี่ยมันเป็นตัวติดกับ รถเลยนะฮะไม่ได้ เป็นอ่า เป็นอะไรล่ะครับ ไม่ได้ แยกชิ้นส่วนได้มันจะแยกแต่ข้างบน เนี่ยแยกแต่ข้างบน นะเหมือนไป ทำสีใหม่แล้วก็แปลงหน้าใหม่ นะแต่ตัวถังเก่าเป็นเครื่องหน้า ปะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ นะฮะคิดจะซื้อคิดจะขายคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ